สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคุยหลังข่าวนะครับเราพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง 11 NBT ภาคกลางแห่งนี้นะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะชวนคุณผู้ชมมาคุยเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมครับแน่นอนว่าเป็นโรคมะเร็งลำดับต้นๆที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงไทยนะครับแล้วปีปีหนึ่งเนี่ยก็พรากชีวิตของคนที่เป็นมะเร็งเต้านมไปก็ไม่น้อยแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้กันนะครับผู้ชายด้วยเหมือนกันเราก็ต้องทราบเอาไว้ว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยในการเกิดโรคเราสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่าเป็นไปได้ไหมฮะอาจจะมาจากเรื่องของพฤติกรรมการกินการพักผ่อนการใช้ชีวิตเราสร้างเองไหมถ้าสร้างเองได้เนี่ยมันพอจะป้องกันได้หรือเปล่าหรือแม้แต่ถ้าหากว่าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะมีกระบวนการในการดูแลรักษาตัวเองต่อไปอย่างไรมีกระบวนการในการพบแพทย์อย่างไรเป็นข้อเท็จจริงที่เราเรียนรู้กันไว้ก็ดีนะครับเรียนรู้กันไว้ก็ดีวันนี้เนี่ยผมจะพูดคุยกับแพทย์หญิงวราลีอริยเดชนะครับรังสีแพทย์ด้านภาพวินิจฉัยเต้านมจากโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้คุณหมอมาทางโทรศัพท์นะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ คุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสอบถามอย่างนี้ก่อนครับคุณหมอเอาข้อมูลก่อนนะครับเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยไหมฮะถ้าเป็นกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งที่เป็นผู้หญิงนะครับ
อ๋อใช่เลยค่ะเป็นอันดับหนึ่งในผู้หญิงไทยด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็จากสถาบันมะเร็งเนี่ยมีข้อมูลว่าจากมะเร็งที่ผู้หญิงเป็นทั้งหมดเนี่ยร้อยละประมาณ37เนี่ยจะเป็นมะเร็งกลุ่มมะเร็งเต้านมค่ะ
ฮะ โอกาสที่ผู้หญิงสักคนหนึ่งจะเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ช่วงอายุประมาณสักเท่าไหร่ครับ
อายุเนี่ยนะคะก็คืออยู่ที่ประมาณ 45-55 ปี แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะแนวโน้มผู้ป่วยมะเร็งจะอายุน้อยลงเรื่อยๆอะค่ะ ดังนั้นอายุ 20-30 อย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมได้ค่ะ
พอจะมีการสันนิษฐานกันไหมฮะว่าทำไมอายุถึงน้อยลงนะครับในกลุ่มที่เป็นมะเร็งเต้านมผู้หญิงนะครับ
อาจจะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์ของคนในชุมชนในคนไทยมั้งคะที่มีวิถีชีวิตการกินหรือว่ามีความเครียดอะไรอย่างเงี้ยกันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคะคนที่เป็นก็เลยดูอายุน้อยลงค่ะ
ฮะ คนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมันพอจะสังเกตอาการมีสัญญาณเตือนไหมครับหรือว่ามันพอจะเช็คได้ด้วยตนเองไหมฮะ
ก็คือทางการแพทย์เนี่ยก็แนะนำให้ผู้หญิงทุกคนตรวจเต้านมด้วยตนเองนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรา
ครับ
ตรวจพบมะเร็งในระยะที่เป็นแบบเริ่มต้นได้ดีกว่าที่จะปล่อยให้มันมีก้อนก็ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แนะนำว่าให้ตรวจประจำเดือนทุกเดือนโดยการให้ผู้หญิงเนี่ยนะคะคลำบริเวณเต้านมโดยรอบค่ะ
อืม
ก็อันนี้ก็สามารถค้นสืบหาวิธีการคลำได้นะคะ
ครับ
ก็อาจจะใช้เป็นนิ้ว3นิ้วเนาะด้านในด้านบริเวณปลายนิ้วอะค่ะคลำบริเวณรอบเต้านมอาจจะคลำเป็นลักษณะของก้นหอยหรือว่าคลำขึ้นลงจนทั่วอย่างนี้ก็ได้อะค่ะ
ครับ ครับ
ก็แนะนำให้ตรวจ ทุกเดือนนะคะ ก็คือผู้หญิงที่ยังมีประจำเดือนอยู่เนี่ยค่ะแนะนำให้ตรวจช่วงหลังหมดประจำเดือนนะคะประมาณ1สัปดาห์จะเป็นช่วงที่เต้านมเนี่ยไม่ได้มีอาการคัดตึงแล้วก็สามารถตรวจได้ง่ายนะคะไม่เจ็บส่วนผู้หญิงที่ไม่ได้มีประจำเดือนแล้วค่ะก็แนะนำให้ตรวจประจำเดือนเหมือนกันแต่ว่าก็อาจจะให้ตรวจเป็น
อืม
ช่วงเวลาที่กำหนดขึ้นมาวันที่สมมติกำหนดขึ้นมาเป็นวันที่เราสะดวกนะคะ
ครับ
กำหนดขึ้นมาเองแล้วก็ตรวจประจำทุกๆวันนี้ของเดือนอย่างนี้ค่ะเพื่อที่จะได้ไม่ลืม
อืม ครับก็คือตรวจเป็นประจำทุกๆเดือนเลยเดือนละครั้ง
ค่ะ
อืมโดยปกติแล้วเต้านมของผู้หญิงเนี่ยมันไม่ควรจะมีก้อนอะไรแข็งๆข้างในใช่ไหมครับมันควรจะถ้าคลำไปไม่ควรจะเจออะไรมันควรจะนิ่มทั้งหมดถ้าเวลาเขาตรวจเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่ควรจะคลำได้ก้อนถ้าเกิดว่าคลำได้ก้อนหรือว่าคลำพบว่าผิดปกติไปเช่นมีลักษณะของการผิดรูปหรือว่ามีน้ำหรือหนองไหลออกมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือ้
เออ ครับ โอ
ไม่ต้องลังเลให้ไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
ครับอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าคลำแล้วเจอก้อนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในระยะไหนครับเป็นไปได้อย่างที่คุณหมอบอกใช่ไหมครับว่าเป็นก้อนๆมันอาจจะเป็นระยะแรกๆเริ่มๆก็ได้ถูกไหมครับ
เป็นไปได้ค่ะแต่ว่าก็ขึ้นกับขนาดของก้อนด้วยนะคะว่าคลำได้ก้อนใหญ่หรือยังหรือว่ายังคลำได้ก้อนเล็กๆอยู่อย่างนี้ค่ะ
อื ม ควรใช้เวลาสักเท่าไรครับในการตรวจในการกดเนี่ยครับ
ครั้งหนึ่งเหรอคะ
ครับ
ก็คือประมาณสัก15นาทีก็ได้ค่ะตอนแรกอาจจะเป็นการตรวจยืนหน้ากระจกเนาะแล้วก็ส่องกระจกดูว่าเต้านมของเราทั้งสองข้างเนี่ย
อืม ครับ
มีลักษณะที่ยังเหมือนเดิมไหมมีจุดที่มันบุ๋มเข้าไปหรือว่ามีผิดรูปหรือเปล่าหัวนมเนี่ย
อืม ครับ อืม
มีการหดตัวเข้าไปมีการดึงรั้งหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ดูบริเวณหน้ากระจกก่อนแล้วก็ยกมือทั้งสองข้างขึ้นนะคะ
ครับ
พอยกมือขึ้นเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่า เต้านมมีการเคลื่อนที่มีการขยับแต่ก็ต้องดูด้วยว่ามีตรงไหนที่ดูแบบไม่เท่ากันหรือว่ามีตรงไหนที่ดูมีก้อนนูนขึ้นมาหรือว่ามีแผลที่บริเวณผิวหนังหรือว่า
อืม ครับ
มีน้ำมีหนองไหลออกมาเนาะแล้วก็ท่าสุดท้ายก็คือเท้า บริเวณใช้มือเท้าบริเวณเอวนะคะแล้วก็ดูว่า มีตรงไหนผิดรูปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เวลาประมาณ10-15นาทีค่ะ
ครับ ก็คือดูละเอียดนิดหนึ่งนะครับผิดรูปอาจจะต้องสังเกตหน่อยแต่ว่าถ้าลักษณะของ
ใช่ค่ะ
มีเลือดมีหนองโอเคชัดแล้วว่ามันต้องอะไรสักอย่างแล้วต้องหาคุณหมอแล้วล่ะ นอกจากการเช็กด้วยตนเองแต่ละเดือนเดือนละครั้งเนี่ยเอาอย่างน้อย มีอาการเริ่มต้นไหมครับคนเป็นมะเร็งเนี่ยสังเกตจากอาการอื่นได้ไหมครับคุณหมอ
คือ มะเร็งเนี่ยก็คือตัวมะเร็งเต้านมเนี่ยมีลักษณะที่จะเป็นภัยเงียบนะคะบางทีก็อาจจะไม่ได้มีอาการเนาะถ้าแต่อาการที่พบมากที่สุดเนี่ยก็คือการคลำได้ก้อนนะคะ
ฮะ โอ้ อืมอาการอื่นแทบไม่มีอะไรผิดปกติเลย
ใช่ค่ะบางทีก็อาจจะมีการผู้หญิงที่มาตรวจ
อืม
check up ตรวจสุขภาพอย่างนี้เขาอาจจะ ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมไปด้วยเลยค่ะ ก็เลยมีการแนะนำให้ทำการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมในผู้หญิงที่อายุมากกว่า 40 ปี โดยการตรวจแมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์ปีละ1ครั้งค่ะ
อืมถ้าอันนี้ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลถูกไหมครับปีละครั้ง
ใช่ค่ะ
อืมไอ้ตัวเนี้ยมันมีสิทธิ์ประกันสังคมไหมครับคุณหมอ
อ๋ออันนี้ขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยนะคะถ้ามีอาการอะไรเงี้ยก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ค่ะ
อ๋อ ครับกระบวนการในการไปตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยถ้าหากว่าผู้ป่วยหรือว่าชาวบ้านอยากประสงค์อยากจะตรวจเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงไปไหมครับก่อนที่จะไปเข้าเครื่องสแกนอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก็สามารถตรวจได้เลยนะคะการเตรียมตัวไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนะคะก็คือมาที่โรงพยาบาลแจ้งอาการแล้วก็
อืม ครับ
วันที่มาตรวจอาจจะงดการทาแป้งหรือว่าพวกน้ำหอม
ครับ
ลูกกลิ้งบริเวณรักแร้ค่ะก็อาจจะต้องงดช่วงนั้นนะคะ
อืมแค่นั้นเองนอกนั้นก็ปกติ
ใช่ค่ะก็ปกติค่ะ
ครับในกลุ่มผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่คุณหมอพบเนี่ย มาเจอเนี่ยจะเป็นระยะแรกๆหรือว่าระยะที่ค่อนข้างไปไกลแล้วครับ
อันนี้คือแต่มันมีหลากหลายกลุ่มเลยค่ะที่มาพบนะคะเพราะว่าบางคนเขาก็
หลากหลาย อืม
เจอได้ตั้งแต่ก้อนเล็กๆแล้วก็
ครับ
ผลการรักษาที่ดีอย่างนี้ก็มีค่ะแต่ว่าคนที่จะเจอในระยะท้ายๆเป็นคนที่มีก้อนแต่ไม่มาพบแพทย์รอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้ระยะมันไปไกลขึ้นเรื่อย
ครับ อืม อื ม หมายถึงว่าเขากดเจอแล้วแต่เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ๆใช่
ก็อยู่ไปก่อน
ใช่ใช่คิดอย่างแบบประมาณนั้นค่ะหรือว่าคิดว่ามันจะยุบเองหายเองไหมหรือว่าไปทดลอง
อ๋อ ครับ
ทำวิธีทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อาไปทำอะไรก็ไม่รู้ไปกดไปนวดอะไรก็ไม่ทราบอะมันทำให้จังหวะเวลาตรงนั้นที่ไม่มาหาคุณหมอเนี่ยมันยิ่งแย่ลงถูกไหม
ทำให้เขาเสียโอกาสในการรักษาค่ะเพราะว่า
อืม
มะเร็งเต้านมเนี่ยในปัจจุบันนี้ผลการรักษาคือถ้าเป็นระยะเริ่มต้นนี้ผลการรักษานี่คือหวังผลหายขาดนะคะ
เหรอ
รักษาได้ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ มะเร็งระยะเริ่มต้นเนี่ยเรื่องหายขาดคิดหวังได้เลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะแล้ว การรักษาคือหวังผลหายขาดเลยค่ะ
เออรวมถึงมะเร็งเต้านมด้วย
ใช่ค่ะ
อืมๆๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนไม่ทราบพอจะมีข้อมูลหรือจะประมาณกันสักกี่เปอร์เซ็นต์นะที่จะมาเจอระยะเริ่มต้นแล้วรักษาหายขาดได้เนี่ย
โอ้ตอนนี้เยอะเลยนะคะเป็นจำนวนเยอะเลยที่รักษาหายขาด
อ๋อเหรอครับ อืมด้วยความที่เรารณรงค์บ่อยถูกไหมครับเอาล่ะผู้หญิงเนี่ยคุณควร
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าปกติคุณผู้หญิงเนี่ยพอมีอาการเจ็บนิดหน่อยหรือว่ามีอะไรเขาก็
จะตรวจนะกดดูนะอะไรเงี้ย อืม อืม
รีบมาตรวจกันนะคะ
เขาทราบตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเออไอ้อันนี้คือปกติอันนี้คือมันเริ่มเจ็บแล้วอะไร
ใช่ค่ะ รักษาได้แล้วก็มา follow ต่อเนื่องมาเป็น10
อืม
ปีอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะ
ครับครับ แล้วในกลุ่มที่เอาละอาจจะมาเจอในระยะท้ายๆเนี่ยกระบวนการในการรักษาหรือว่าการดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับถ้าให้คำแนะนำผู้ป่วยอะครับ
คือการรักษาเนี่ยค่ะก็คือของกลุ่มมะเร็งเต้านมนะคะก็จะเป็น
ครับ
step เดียวกันคล้ายๆกันนะคะก็คือจะมีการผ่าตัดการฉายแสงแล้วก็การให้เคมีบำบัดค่ะ
ฮะ อืม
อันนี้ก็ทั้งสามอย่างเนี่ยก็คือจะเป็นการรักษาที่ใช้ร่วมกันเนาะ
ครับ
ก็ขึ้นกับขนาดของก้อนถ้าก้อนเล็กมากๆเนี่ยก็อาจจะผ่าตัดแล้วก็มีฉายแสงให้เคมีบำบัด
ครับ
แล้วก็แต่ถ้าเกิดเป็นก้อนที่ขนาดใหญ่ขึ้นมาก็อาจจะมีการเริ่มให้เคมีบำบัดก่อนหรือฉายแสงก่อนให้ก้อนมันเล็กลงแล้วหลังจากนั้นถึงจะมีการผ่าตัดนะคะ ก็จะต้องมีตรงนึงก็คือบริเวณรักแร้เนี่ยเป็นต่อมน้ำเหลืองที่มะเร็งที่เต้านมเนี่ยชอบที่จะลุกลามไปก็อาจจะต้องมีการตัดต่อมน้ำเหลืองหรือว่าฉายแสงบริเวณรักแร้ด้วยค่ะ
ครับ อืมพอตัดต่อมน้ำเหลืองไปปุ๊บร่างกายของผู้ป่วยจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ก็ จริงๆต่อมน้ำเหลืองมันมีเส้นทางการเดินหลายเส้นทางนะคะถ้าเกิดตัดบริเวณตรงรักแร้ไปถ้าเกิดว่าตัดมากเกินไปก็อาจจะมีเรื่องแขนบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้เจอในทุกรายนะคะเจอแค่บางรายค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับครับแล้วสำหรับตัวผู้ป่วยล่ะครับต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างไหมครับมีอะไรกินได้กินไม่ได้หรือการพักผ่อนต้องมากขึ้นอะไรเงี้ยมีไหมครับเรื่องแบบนี้
ก็สามารถทานอาหารใช้ชีวิตได้ปกติเลยค่ะ
ครับ อืมอืมปกติ อืมแล้วเรื่องการพักผ่อนล่ะอันนี้มันมีผลกับมะเร็งไหมครับคุณหมอบางคนบอกเดี๋ยวเนี้ยคนอย่างหมอบอกอะไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปผมไม่ทราบพักผ่อนน้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีผลไหมครับ
คิดว่าก็มีผลนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่แบบโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมชัดเจน ครับ
ว่ามันเรื่องความเครียดเรื่องอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้มีข้อมูลแต่ก็ในภาพใหญ่ของมะเร็งอะค่ะ
ครับ
ไม่ได้มีข้อมูลโดยตรงที่เกี่ยวข้องกับตัวมะเร็งเต้านมแต่ว่าในภาพใหญ่ไลฟ์สไตล์ที่มีความเครียดพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้คนมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งมากขึ้น
อืม ครับ
โดยรวมนะคะ
ครับสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งขึ้นมาเนี่ย จากข้อมูลส่วนใหญ่เป็นปัจจัยที่ตัวผู้ป่วยควบคุมได้หรือว่าควบคุมไม่ได้ครับคุณหมอ
คือในเรื่องของมะเร็งเต้านมเนี่ยค่ะปัจจัยภายในนะคะว่าปัจจัยภายนอกปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อย่างเช่นอายุที่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือว่าลดได้ใช่ไหมคะ
อาใช่ๆ
แล้วก็เรื่องของพันธุกรรมเช่นมีพ่อแม่มีญาติผู้หญิงที่เป็นญาติสายตรงเนาะคุณแม่
อืมเป็นพันธุกรรม
หรือว่าเป็นพี่สาวน้องสาวเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเรื่องของการมีประจำเดือนที่มีประจำเดือนเร็วอันนี้มันก็เป็นเรื่องของฮอร์โมนนะคะหรือว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับฮอร์โมนนะคะ
ครับ อืม ครับ
หรือว่า แล้วก็อันนี้ก็คือจากกลุ่มเนี้ยก็คืออาจจะเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้เนาะ
ครับ
ส่วนเรื่องของปัจจัยที่เราสามารถที่จะควบคุมได้อย่างเงี้ยก็คือเรื่องสภาวะความเครียดหรือว่าการออกกำลังกายอาหารนะคะ
อืม
แล้วก็ ควบคุมน้ำหนักที่ไม่ให้อยู่ในภาวะที่มีน้ำหนักเกินเนาะ
ครับ
ภาวะน้ำหนักเกินก็เป็นความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งค่ะ
ครับมี การใช้ชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์อะไรที่คุณหมอเห็นว่ามันเปลี่ยนไปแล้วมีความเป็นห่วงกังวลอยากจะเตือนไหมฮะเพราะว่าอย่างที่บอกเพราะว่าไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปเนี่ยมีปัจจัยทำให้ คนผู้หญิงเนี่ยที่เป็นมะเร็งเต้านมอายุลดลงเรื่อยๆด้วยเนี่ยมีอะไรอยากจะเตือนที่เป็นห่วงไหมฮะ
โอ้ของผู้หญิงถ้าเป็นมะเร็งเต้านมอะนะคะก็แนะนำให้ตรวจเช็คเป็นประจำค่ะเพราะว่าบางอย่างปัจจัยบางอย่างมันก็ควบคุมได้ยากนะคะแต่ว่าการตรวจแล้วการเจอเร็วอะค่ะมันจะทำให้
ฮะ อืม โอเค
เรามีโอกาสที่จะมีชีวิตที่ยืนยาวได้เพราะว่าเรารักษาได้เร็วผลการรักษาดีค่ะ
ครับ ก็ยืนยันเรื่องของการตรวจให้พบนะส่วนการดูแลสุขภาพร่างกายเราก็ทราบอยู่แล้วแหละอะไรไม่ควรกินก็อย่าไปกินใช่ไหมฮะ พฤติกรรมการใช้ชีวิตอะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าทำเช่นดื่มสุราแล้วก็รู้อยู่แล้วไม่ดีถูกไหมฮะอะไรแบบนี้
ค่ะ
อืมในการรักษาคุณหมอครับทุกวันนี้เวลาคนที่มาเข้าเครื่องสแกนเนี่ยมีบางคนไหมฮะที่แบบ มาเป็นประจำทุกปีเลยตรวจเป็นประจำสม่ำเสมอแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นนะแต่ว่าดูแลสุขภาพดีมากเลยตรวจทุกปีเลยมีไหม
อ๋อมีค่ะมีคนไข้ที่มา
ครับ
check up ทุกปีที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าก็มีให้บริการเนี่ยคลินิกสำหรับการ check up โดยเฉพาะด้วยค่ะ
ฮะ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราอยากให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะระหว่างการป้องกันไม่ให้เกิดโรคกับรักษาเนี่ย คุณหมอน่าจะอยากให้ไม่เกิดดีกว่าถูกไหมคนเราเนี่ย
ใช่อยากให้ป้องกันมากกว่าค่ะแล้วก็
เออ
ตัวมะเร็งเต้านมอะมันต้องมีจากเซลล์ที่มันจะก่อนจะผิดปกติกลายเป็นมะเร็งอะค่ะถ้าเรามาตรวจก่อนหน้าเราอาจจะเจอเซลล์ที่มันเพิ่งเริ่มจะกลายแต่ว่ายังไม่ได้เป็นถึงขั้นมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรากำจัดตรงนี้ออกไปได้เราก็อาจจะไม่ต้องเป็นมะเร็งเลยก็ได้ค่ะ
อา คืออาจ ครับ อืม ครับครับคืออาจจะเป็นก้อนเนื้อร้ายบางอย่างไม่ทราบเรียกอะไรนะทางการแพทย์แต่ว่ายังไม่ใช่มะเร็งถูกไหมครับ
เป็นใช่เป็นก้อนเนื้อร้ายที่เป็นก้อนเนื้อที่ยังไม่ได้เป็นถึงขั้นมะเร็งแต่ว่าเริ่มมีเซลล์ผิดรูปร่างผิดปกติไปแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
อาอันนี้เราสามารถตรวจเจอได้ใช่ไหมครับด้วยศักยภาพของเราทุกวันนี้
ใช่สามารถตรวจเจอได้โดยการทำแมมโมแกรมร่วมกับอัลตราซาวด์ค่ะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดของเต้านมนะคะ
ถ้าตรวจเจอปุ๊บชิ้นเนื้อไม่ดูไม่ค่อยดีแล้วอาจจะพัฒนาเป็นมะเร็งได้จะทำยังไงครับขั้นตอน
ใช่ แล้วก็อาจจะปรึกษากับคุณหมอศัลยกรรมให้เขาตัดชิ้นเนื้อนี้ทิ้งไปเลยค่ะ
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้เซลล์ที่ ปกตินี้อยู่ในร่างกายแล้วก็ค่อยๆกลายเป็นมะเร็งต่อ
ครับไม่ได้มีผลกระทบกับเต้านมใช่ไหมครับผู้หญิงคนนั้นก็ยังมีเต้านมปกติอยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะไม่มีอะไรสบายมากเลยค่ะ
อืมส่วนกลุ่มที่เป็นเยอะแล้วอย่างเงี้ยครับเขาจะเข้ารับกระบวนการดูแลยังไงครับ
ก็เข้ารับบริการที่โรงพยาบาลพระปกเกล้านะคะรับบริการตามสิทธิ์ได้เลยนะคะ
อ่าผ่าตัดอย่างที่ว่า อา ครับ
ก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถเบิกจ่ายได้นะในการที่รักษาโรคมะเร็งนะคะ
อืมๆ แล้วนอกจากการดูแลที่โรงพยาบาลแล้วเอาล่ะผ่าตัดเคมีบำบัดฉายรังสีอย่างที่ว่าเนี่ยพอเขากลับไปอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยคุณหมอได้แนะนำอะไรไหมครับเวลาไปอยู่ที่บ้านต้องดูแลตัวเองยังไงครับ
จริงๆใช้ชีวิตปกติได้เลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องมาตรวจ follow up ประจำเนาะตามที่คุณหมอนัดเนาะหมอศัลยกรรมคุณหมอให้เคมีบำบัดนัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีอาการที่ เหมือนคนให้คีโมค่ะ ก็จะมีพวกผมร่วงหรือว่ามีเรื่องของ
ครับ
side effect จากตัวยาเคมีบำบัดได้ แล้วก็แต่หลังจากครบทั้งหมดแล้วอะค่ะ ก็อาจจะต้องมาตรวจแมมโมแกรมปีละ1ครั้งพร้อมอัลตราซาวด์อะค่ะ
ครับ ในตัวคนที่เป็นแล้วฉายรังสีหรือว่าผ่าตัดหรือว่า เข้าเครื่องเหล่านี้นะครับ เขาส่วนใหญ่มีความถี่ในการต้องมาตรวจที่โรงพยาบาลเนี่ยสักเท่าไหร่ครับ
หมายถึงว่า คนที่เป็นมะเร็งแล้วหรือว่าคนที่มาตรวจหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ไปเป็นมะเร็งแล้วรักษาแล้วเนี่ยฮะต้องกลับมาที่โรงพยาบาลบ่อยไหมฮะปีปีหนึ่ง
ก็แนะนำในเรื่องของรังสีนะคะ เป็นแมมโมแกรมอัลตราซาวด์ก็คือปีละ1ครั้ง
ครับ อ๋อปีละ 1ครั้ง
ยกเว้นแต่ว่าระหว่างตรวจไปแล้วเจอก้อนอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมาบ่อยกว่านี้ค่ะ
อืมทีนี้ย้อนกลับไปในส่วนของบางทีการแพทย์ทางเลือกอย่างที่ว่าเนี่ย มีบางรายไหมฮะที่ไปรับการแพทย์ทางเลือกพร้อมกับการรักษาที่โรงพยาบาลเราด้วยแล้วปรากฏว่ามันอาจจะส่งผลกระทบกับการรักษาของเราทำให้ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่มีไหมฮะมีอะไรที่อยากจะเตือนไหมฮะ
<laughs> อันนี้ของทางมะเร็งเต้านมเองนี้หมอไม่ได้เป็นคนประสบด้วยตัวเองเนาะแต่ว่า
ฮะ ยังไม่มีใช่ไหมครับ
จาก ข้อมูลใช่จากข้อมูลก็อาจจะเคยได้ยินในข่าวใช่ไหมคะว่า
ครับ
พอไปรับยาอะไรอย่างนี้แล้วก็มีผลกับตับหรือไตทำให้ไม่สามารถให้เคมีบำบัดได้อย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ก็เคยเกิดขึ้นนะคะ
เหรอฮะ
แต่ว่าหมอไม่ได้เจอเองแต่ดูจากในข่าวเหมือนกันค่ะ
อืมอ๋อเป็นไปได้เพราะว่าบางรายเนี่ยไม่รู้เราไปกินยาสมุนไพรยาลูกกลอนอะไรก็ไม่ทราบแล้วก็พอกลับมาปุ๊บ ค่าตับค่าไตมันไม่ดีพอจะฉายรังสีมันไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็กระทบกับการรักษาของเรา
ค่ะ
ให้คุณหมอได้สรุปแล้วกันครับการดูแลสุขภาพร่างกายห่างไกลโรคมะเร็งเต้านมครับเชิญครับคุณหมอครับ
ค่ะก็อยากจะแนะนำให้ผู้หญิงที่อายุ 40 ปีขึ้นไปทุกคนนะคะ เข้ามารับบริการตรวจแมมโมแกรม ทุกๆท่านเลยนะคะ ก็คือแนะนำให้ตรวจปีละ1ครั้งค่ะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าในเต้านมของเราเนี่ยมีความผิดปกติ มีก้อนหรือว่ามีหินปูนที่จะมีแนวโน้มจะพัฒนาไปเป็นมะเร็งเต้านม หรือว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะเริ่มต้นนะคะ สิ่งสองสิ่งนี้ถ้าเกิดเราค้นพบได้เร็ว เราก็จะสามารถรักษาได้เร็ว แล้วจะทำให้เราหายจากโรคมะเร็งได้ หรือว่าอาจจะไม่ต้องเป็นมะเร็งไปเลยนะคะ อันนี้ก็
ครับ
ฝากไว้ค่ะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหมอวราลีอารยเดชนะครับก็ให้ความรู้น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมแต่เดี๋ยวเราเพิ่มเติมข้อมูลกันอีกสักนิดนึงนะครับติดตามคลิปนี้พร้อมกันครับ
การตรวจมะเร็งเต้านมด้วยแมมโมแกรม มะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับหนึ่งในหญิงไทย พบบ่อยในผู้หญิงอายุ 50-55 ปี และพบว่าช่วงอายุ 30-35 ปี มีแนวโน้มเป็นมะเร็งเต้านมสูงขึ้น ในแต่ละปีพบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมใหม่ประมาณ 13,000 รายต่อปี หรือ 35 รายต่อวัน และเสียชีวิตเฉลี่ยวันละ 12 คน หรือทุก 2 ชั่วโมงมีผู้เสียชีวิต 1 คน แต่ถ้าหากตรวจพบในระยะแรกได้เร็ว การรักษาจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนใหญ่มะเร็งเต้านมเกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่ก็มีปัจจัยที่ทำให้มีโอกาสเกิดมะเร็งเต้านม ได้แก่ มีสมาชิกในครอบครัวเป็นมะเร็ง มีการใช้ฮอร์โมนเพศหญิงนาน ไม่มีบุตรหรือมีบุตรช้า ดื่มแอลกอฮอล์มาก หรืออื่นๆ อาการของมะเร็งเต้านม ส่วนใหญ่มาพบแพทย์เมื่อพบก้อนที่เต้านม การวินิจฉัย หลังจากแพทย์ตรวจพบก้อนแล้ว จะพิจารณาตรวจเพิ่มเติมดังนี้ เอ็กซเรย์เต้านม หรือเรียกว่าแมมโมแกรม การอัลตราซาวด์เต้านม การเจาะชิ้นเนื้อเพื่อตรวจหาเซลล์มะเร็ง ประโยชน์ของการตรวจเต้านมด้วยดิจิตอลแมมโมแกรม เป็นวิธีตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมที่ดีที่สุดในปัจจุบัน เป็นการตรวจที่ปลอดภัย ไม่ทำอันตรายใดๆต่อเต้านม ได้ภาพคมชัดและความละเอียดสูง สามารถเห็นเนื้อที่ผิดปกติ หรือเห็นตั้งแต่ก้อนยังเล็กมากจนคลำไม่ได้ ซึ่งทำให้มีโอกาสรักษาได้หายขาด ช่วยลดความเสี่ยงการเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมได้ วิธีการรักษา รักษาโดยการเอาก้อนมะเร็งออก การฉายรังสีที่จุดเป็นมะเร็ง การใช้ฮอร์โมนและเคมีบำบัด วิธีการป้องกันตนเองจากมะเร็งเต้านม ตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือน พบแพทย์เพื่อตรวจเต้านมทุกปี ผู้ที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป ควรตรวจแมมโมแกรมเป็นข้อมูลพื้นฐาน ผู้ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป ควรตรวจแมมโมแกรมทุกปี ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 35 ปี ที่พบอาการผิดปกติเช่น คลำพบก้อน หรือมีคนในครอบครัวมีประวัติเป็นมะเร็งเต้านมควรปรึกษาแพทย์ ดังนั้น คุณผู้หญิงทุกคนควรหมั่นตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือน และตรวจสุขภาพประจำปี พร้อมทั้งปรึกษาแพทย์ เพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลขอนแก่นราม โทร 043 002 0
ก็ขอบคุณคลิปดีๆจากทางโรงพยาบาลขอนแก่นรามนะครับเติมเต็มข้อมูลให้กับเราวันนี้นะครับหมดเวลาครับของคุยหลังข่าวลาไปเลยครับสวัสดีครับ